สำหรับ Garage Life Thailand EP นี้นะครับเราจะพามาเจอกับ garage ที่อยู่ในบ้านในสไตล์ Modern Classic นะครับแล้วก็ปรับการใช้งานเพื่อเจ้าของบ้านโดยเฉพาะเลยเป็นการออกแบบพิเศษเลยนะครับ ต้องมารอติดตามกันดูครับว่าจะเป็นแบบไหนครับ รายการ Garage Life Thailand วันนี้เนี่ยเราจะพาคุณผู้ชมมาพบกับบ้านในสไตล์ Modern Classic นะครับซึ่งก็เป็นการออกแบบที่เน้นความเรียบหรูของการตกแต่งในสไตล์โมเดิร์นผ่านการผสมผสาน ระหว่างการออกแบบการจัดสรรพื้นที่การเลือกใช้วัสดุ รวมไปถึงของตกแต่งและเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ จนเกิดเป็นสไตล์ของการออกแบบตกแต่งภายในที่เป็นสไตล์ยุโรปสมัยใหม่นะครับซึ่งก็มีทั้งความคลาสสิกและความทันสมัยได้อย่างลงตัวกันเลย และความพิเศษอีกหนึ่งอย่างนะครับนั่นก็คือโรงจอดรถพรีเมียมสุดทันสมัยในสไตล์ Garage Life สมกับคำนิยามที่ว่า เพราะโรงจอดรถเป็นพื้นที่ส่วนตัวที่แสดงออกถึงความชอบและตัวตนของเจ้าของรถนั่นเองครับ
ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe กันด้วยครับ